โอ้โห อันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะพี่วันลบ ตรงนี้นี่เป็นแม่น้ำน่านใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนี่คือแม่น้ำน่านของจังหวัดพิจิตร
ค่ะ แล้วก็ตรงจุดนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่จะมีการแข่งเรือยาวประเพณีสำคัญประจำปี
ถูกต้องครับแม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำที่แข่งเรือยาวมาหลายเป็นเป็นหลายสิบปีหลายร้อยปีเลยก็ว่าได้เป็นประเพ
ค่ะ อืม
โอ้โห
ณีที่ ที่ใช้กันมายาวนาน
ค่ะ
ในจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็ปกติแม่น้ำสายนี้บางเทศกาลก็จะมีการเห่เรือมีเรือพระที่นั่งจำลองด้วยและข้างบนของแม่น้ำน่านถัดไปนี้ก็คือวัดท่าหลวง
เออ ต้นรายการเราบอกไปแล้วว่าพี่วันลบเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงนะ แล้ววันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นบุคคลที่พาเรามาเที่ยวชมรวมถึง
จังหวัดพิจิตร
ทราบประวัติต่างๆเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งวัดท่าหลวงที่เกริ่นไว้ตอนต้นรายการว่ามีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นที่นี่มีไฮไลท์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
ไฮไลท์ที่นี่ก็คือหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวง
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปนมัสการพระประจำเมืองพิจิตรกัน
ค่ะ อันนี้อันดับแรกก่อนเลย
ค่ะ
อันดับแรกก่อนเลย
เอาอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้า เดี๋ยวเราให้พี่วรบนำทางไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
เชิญค่ะ ตรงไปแบบนี้แล้วก็มันก็ไม่ไกลกันใช่ไหมคะ ค่ะ ด้านในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ข้างในนี้เลยครับเดี๋ยวตามผมมานะครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับหมวยเล็กกับ ดาวรู้ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อเพชรไหม
พอทราบคร่าวๆเล็กน้อย
อืม
เอาอย่างนี้นะพี่จะเล่าให้ฟังว่าวัดท่าหลวงเนี่ยเดิมทีสร้างในสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบแปด
ค่ะ
เดิมทีหลวงพ่อเพชรไม่ได้อยู่ที่นี่ หลวงพ่อเพชรน่ะอยู่วัดนครชุมเออเดี๋ยว
ค่ะ
พี่จะเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผนเบื้องต้นคร่าวๆเชื่อมโยงเชื่อมโยง
มีความเชื่อมโยงกันด้วยเหรอคะ อ๋อ
เราอะถึงรู้สึกซาบซึ้งใจในล้นเกล้ารัชกาลที่สองเพราะอะไรประวัติศาสตร์ของ ชนชาติไทยหลายส่วนเนี่ยท่านไม่สามารถที่จะบรรยาย ออกมาตรงๆได้
ค่ะ
ท่านก็เลย สอดแทรก เนื้อหาของประวัติศาสตร์พงศาวดารในวรรณคดีที่ท่านแต่งก็คือขุนช้างขุนแผน
อืมอืม
ค่ะ
เกี่ยวกับขุนช้างขุนแผนยังไงจำได้ไหมฮะเคยมีบทความตอนหนึ่งในเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยที่พูดถึงว่าพระพิจิตร กับขุนแผนเนี่ยนับถือกันเหมือนพ่อลูก พระพิจิตรเองลูกสาวของพระพิจิตรได้แต่งงานกับลูกชายของขุนแผนก็คือพลายงามจมื่นไวยวรนาถ
อ่า
ค่ะ
ในครั้งที่ศึกครั้งหนึ่งที่ปราบกบฏจอมทอง พระพิจิตรซึ่งเป็นเจ้าเมืองพิจิตรเนี่ยได้ขอให้ขุนแผนเนี่ยหาพระพุทธรูปองค์งามจากเมืองเหนือลงมา เมื่อไปตี จอมทองแล้วเนี่ยปราบกบฏเรียบร้อยเจอพระพุทธรูปองค์นี้ที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง
คือหลวงพ่อเพชรองค์นี้
คือหลวงพ่อเพชรองค์นี้เลยปัจจุบันเนี่ยวัดพระธาตุศรีจอมทองยังต้องมีหล่อรูปหล่อหลวงพ่อเพชรรูปเหมือนอย่างนี้เป๊ะเลยพอขุนแผนตีทัพได้ซึ่งคำว่า
อ๋อ
สมเด็จพระพันวษา
ค่ะ
น่าจะตรงกับสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ของอยุธยา
แต่ก็มีอีกหลากหลายท่านก็ว่าแตกต่างกันออกไป
ใช่ใช่บางท่านก็ว่าเป็นเจ้าสามพระยาบางท่านก็เป็นสมเด็จพระนารายณ์
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือข้อสันนิษฐาน
ข้อสันนิษฐานเอาเป็นว่าพี่จะไม่พูดเรื่องนี้ให้เจาะลึกนะครับแต่เราจะมาพูดในจุดที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อเพชรถูกเคลื่อนย้ายจากเชียงใหม่ ล่องตามแม่น้ำมาจนกระทั่งมาขึ้นที่วัดนครชุมซึ่งเราจะไปในช่วงต่อไป
อ
อ๋อเดี๋ยวจะได้ไปืกันค่ะ
นะครับที่เมืองเก่าแต่ทีนี้เนี่ยพอจากวัดนครชุมในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย
มค่ะ
ท่านมีท่านสร้างวัดเบญจมบพิตร ก็เลยมีการต้องการที่จะหาพระพุทธรูปองค์งามขึ้นประดิษฐานที่วัดเบญจ
เพื่อเป็นสีเป็นขวัญแก่วัด
เป็นพระประธาน ถูกต้องท่านก็ไปถูกใจพระพุทธชินราช
ค่ะ อ๋อที่จังหวัดพิษณุโลก
ถูกต้อง ทีนี้พอพระพุทธชินราชถวายให้กับวัดเบญจไปแล้ว วัดพระศรีมหาธาตุที่ที่พิษณุโลกก็ว่างลงสิ
นั่นสิ
ก็จำเป็นจะต้องหาพระองค์หนึ่งขึ้นไปสมัยนั้นเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดเจ้าเมืองพิจิตรชื่อพระยาเทพาธิบดี ท่านบอกว่าพิจิตรเนี่ยมีหลวงพ่อเพชรต้องด้วยลักษณะที่สวย ก็เลย กระเทาะฐานที่วัดนครชุม
ค่ะ
แล้วก็ล่องแพลงเรือล่องแพไปยังวัดพระศรีมหาธาตุที่ พิษณุโลก
พิษณุโลก
นะครับ ถึงตรงนั้นเนี่ยชาวเมืองเป็นไงครับ
ชาวเมืองที่พิจิตรก็คือ
เข้าสร้อยสิคะ
ไม่ใช่ชาวเมืองพิจิตรอย่างเดียวนะพิษณุโลกด้วย
อ๋อคือชาวเมืองพิษณุโลกเนี่ยก็คิดถึงพระพุทธชินราช
ถูกต้อง
แล้วชาวเมืองพิจิตรก็
คิดถึงหลวงพ่อเพชร
อ่านั่นสิ
ถูกต้องความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยเอาละถ้าอย่างนี้ก็เก็บไว้ที่เมืองนั้น พอคืนมาเนี่ยหลวงเพชรก็ถูกล่องเรือมาจนถึงวัดท่าหลวงเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ชาวเมืองก็ได้รับหลวงเพชรมาก็จัดงานบวงสรวงโอ้โห
อ๋อดีใจกันอ๋อ
สมโภชกันยกใหญ่เลย
ฉลอง ถูกต้องครับ
อ่า
ชาวเมืองเก่าก็จะเอาหลวงพ่อเพชรกลับแล้ว
อ้าว
เมืองเก่าก็คือวัดนครชุม
ค่ะ
ค่ะ
ชาวเมืองใหม่ก็เลยบอกว่า
ที่เก่าเลย
ในเมื่อเมืองย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วอะ จะย้ายไปอยู่ที่นั่นคนก็น้อยสู้ประดิษฐานที่นี่ไม่ได้เกิดสงคราม
สงครามเลยเหรอคะ
แย่งชิงกันเหรอคะ
ถูกต้อง แย่งชิงพระพุทธรูปองค์เดียว
โอ้โห
สุดท้ายเนี่ย หลวงปู่เอี่ยม เจ้าเอาคณะจังหวัดสมัยนั้น หรือเจ้าอาวาส วัดท่าหลวงสมัยนั้นก็เลยขอบิณฑบาตว่าอาตมาขอเถอะในเมื่อชาวเมืองนี้มีจำนวนคนเยอะกว่า
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เมืองกำลังเติบโตเนี่ยสู้เอาหลวงเพชรไว้ในที่ที่ มีผู้สักการะมากมายไม่ดีกว่าเลยท้ายที่สุดเนี่ยท่านยอมหล่อหลวงพ่อเพชรอีกองค์หนึ่งไปไว้ที่
อืม
วัดนครชุม
แล้วอ่านครชุมก็คือเป็นองค์จำลอง
แทน ใช่ครับ
ค่ะ
ชาวเมืองเก่าถึงยอม กลายเป็นชาวเมืองเก่าเมืองใหม่ถึงรวมใจมาถึงมีมีมีคำขวัญเหมือนว่าหลวงพ่อเพชรรวมใจ
อืม
อ่า
ซุ้มที่เห็นอยู่ณปัจจุบันนี้ เกิดขึ้นภายหลัง
อ๋อแต่ก่อนยังไม่มี
ไม่มีคือมีข้าบดีมองว่าพุทธชินราชท่านสวยอะอยากจะทำให้เหมือนพุทธชินราชบ้างก็เลยทำซุ้มในลักษณะครอบ
อืม
พอดีตัวท่านก็เลยออกเป็นรูปลักษณะอย่าง
เหมือนเป็นลำแสงอะไรอย่างนี้เลยนะคะเป็นพระแสงอ๋อ
ใช่เป็นรูปนาคเป็นอะไรเงี้ย
คล้ายคลึงกับองค์พุทธชินราช
ต้องครับ และเท่านั้นไม่พอสังเกตไหมครับหมวยเล็กกับดาว
ใช่ค่ะ
มี สังวานเพชร
ใช่
ปกติเราจะไม่เห็นแต่วันนี้โชคดีมากที่ได้เห็นสังวานเพชรนี่คือหลวงพ่อเพชรที่
เป็นแวววาวประกายเลย ค่ะ
รูปแบบเต็มฟอร์มเลย
ปกติที่บอกว่าไม่เห็นเพราะอะไรคะแล้วทำไมวันนี้ถึงมี
เพราะว่าสังวานนี้เป็นอัญมณี
ที่ล้ำค่า
ทุกที่ล้ำค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทางวัดท่าหลวงเองก็จำเป็นต้อง
ค่ะ
ต้องเก็บรักษา
อนุรักษ์ไว้เพราะมันหมายถึงคุณค่าขององค์หลวงพ่อเพชร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันปกติทั่วไปเราก็จะไม่เห็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็คือเห็นหลวงพ่อเพชรเต็มฟอร์มในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะพี่เล่าเพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
หมวยเล็กกับดาวมองที่หน้าผา พี่จะพยายามใช้ศัพท์ชาวบ้านนะ ที่หน้าผาถ้ามองดีๆจะมีอุนาโลอุ สมัยก่อนชาวบ้านยากจน
ค่ะ
วัตถุมงคลหาไม่ได้นะเขาเอาก้อนดิน ขออนุญาตขึ้นไปแปะ แปะขึ้นมาเป็นรูปอุณาโลมเป็นได้เลขหก
อ๋อเหรอคะ
อย่างนี้ นะครับ ว่ากันว่าบ้านไหนด้านนั้นมีไม่เคยโดนระเบิดเลย ทหารที่ได้ไปก็คลาดแคล้วหมด และปัจจุบันแม้น ผมเองยังไม่เคยเห็นอีกเลย เห็นแต่ในรูป ขนาดผมเป็นคนที่สะสมวัตถุมงคลพิจิตรนะผมก็ยังไม่ค่อยเห็นเดิมทีวัดนี้เนี่ยพระประธานในโบสถ์คือหลวงพ่อพัด
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
หลวงพ่อพัด
อ
ตั้งตอนนี้ปัจจุบันนี้นาทีที่เรานั่งอยู่นี้นะ ตั้งประดิษฐานอยู่กุฏิฝั่งตรงข้ามนี้
ค่ะ
รอการบูรณะวิหารบนบกนี้เสร็จก็จะอัญเชิญมา
อ่ะอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่เราจัดเต็มในช่วงนี้เลยเพราะว่าประเด็นคือวันนี้ทั้งรายการเนี่ยไม่ได้มีแค่วัดนี้ที่อยากจะพาคุณผู้ชมไป
ยังค่ะเดี๋ยวจะให้คุณพี่วรลบพาเราไปยังอีกสถานที่หนึ่งที่บอกว่าเป็นถิ่นกำเนิดของพระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา
อื
จะเป็น
พี่พี่
ม
ที่ไหน
พี่เฉลยไปหรือยังเนี่ยว่าเป็นองค์ไหนโอ้โ
ยังค่ะยังอ่ะ
ยังยังยัง
หถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราไปถึงที่ก่อนแล้วเราค่อยพูดถึงกันค่ะแต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรากราบขอพรหลวงพ่อเพชรแล้วก็เดี๋ยวจะขอพรเผื่อคุณผู้ชมด้วย
อ่าโอเค โอเคครับ
กราบกันอีกรอบดีกว่าค่ะ